ชาวลัคนาราศีธนูเตรียมตัวรับพลังใหญ่จากจักรวาล ในช่วงวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ ดาวหลายดวงขยับเปลี่ยนตำแหน่งพร้อมกัน และมันคือจุดเปลี่ยนชะตาของคุณแบบเต็มร้อย เพราะทั้งดาวศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีตุลได้ตำแหน่งเกษตร และดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีเมษจะปลดล็อกพลังด้านโชคลาภความสำเร็จ และการช่วยเหลือจากบริวารหรือคนอายุน้อยกว่า ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีธนูจะมีดวงได้ของดีโดยไม่ตั้งใจ ไม่ว่าจะเป็นของขวัญ ของฝาก หรือของหรูจากคนรอบตัว การเงินดีขึ้นรายจ่ายลดลง บางคนขายทรัพย์สินได้ ส่วนเรื่องงานมีเกณฑ์ได้รับข่าวดี หรือมีคนยื่นโอกาสดีๆ เข้ามาแบบไม่ทำตั้งตัว ความรัก คนโสดมีเกณฑ์พบรักใหม่ในวงสังคม หรือจากเพื่อนคนรู้จัก คนมีคู่ควรระวังเรื่องคำพูดเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจทำให้เข้าใจผิด แต่ถ้าเปิดใจคุยดีๆ ทุกอย่างจะกลับมาหวานเหมือนเดิม อย่าลืมดูคลิปเต็ม ในช่องพ่อหมอติดดาว Starry Sage จะอธิบายพลังดาวแต่ละดวงแบบละเอียด พร้อมแนะแนวทางแก้เคล็ด เสริมพลัง ให้คุณเข้าใจดวงชะตา และใช้พลังจักรวาลให้เต็มศักยภาพ ฟ้าเปิดให้ชาวลัคนาราศีธนูแล้ว ขอเพียงคุณพร้อมเปิดใจรับพลังดี สิ่งดีๆ จะไหลเข้ามาแบบไม่หยุด